กราบนมัสการหลวงตาเจ้าค่ะ หนูมาจากจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
โอ้โหมาไกลจัง เป็นไงมารู้จักหลวงตาได้ไงแล้วมายังไง
ฟังธรรมหลวงตาทุกวันนะคะ จากใน YouTube อะค่ะ
ใน YouTube เนาะโอเคเดี๋ยวเข้าขับเฮาส์จะได้ฟังไลฟ์สด
ค่ะ
ทุกวันนะ
ค่ะ ค่ะ ตอนเดินทางก็ฟังไลฟ์สดอยู่ค่ะ
อ๋อมีอยู่แล้วไลฟ์สดอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
มีอะไรสงสัยไหม อ๋อก็ทำถึงใจมาแล้วเนี่ย คุณพูดเดี๋ยวก็ต้องเปลืองกระดาษทิชชู่ไม่ต้องพูดก็ได้ ใช้ได้ใช้ได้ แสดงว่าฟังมาเยอะปฏิบัติมาอยู่เนาะ ดีแล้วเดี๋ยวฟังไลฟ์สดแล้วก็ติดตามแฟนพันธุ์แท้นะก่อนฟังก่อนอ่านก็อธิษฐานจิตนะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
อธิษฐานถึงพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะบุญบารมีให้ธรรมก็สู่ใจใจเป็นธรรมนะ
ค่ะตอนเดินทางมานี้ก็ สามีพาอธิษฐานจิต จากห้องพระอะค่ะหลวงตา ก่อนเดินทางประมาณสักตี 4ค่ะหลวงตา ก่อนเดินทางแล้วก็บอกว่าให้อธิษฐานจิตจะได้มาพบหลวงตา แล้วก็
พูดกันก็ได้หมายสองตัว ช่วยกันพูดก็ได้สามีภรรยาช่วยกัน
กราบนมัสการครับหลวงตา
ใช้ได้นะสามีภรรยาคู่นี้ใช้ได้เลย ฟังธรรมมาก่อนนะใครฟังก่อนกันเนี่ย สามีหรือภรรยา
เดี๋ยวขอโอกาสหลวงตาได้พูดนะครับ
ได้เลยได้เลย
คือมีครั้งหนึ่ง ซึ่งหลวงตาเคยไปเทศที่ศาลาปทุม
ที่ไหนนะสาระ
ศาลาปทุมครับ แล้วเคยคิดว่าจะเข้าคอร์สหลวงตา แต่ก็มีเหตุให้ไม่ได้เข้า พอไม่ได้เข้าก็ ฟังธรรมของหลวงตามาตลอด ครับก็มีอยู่แค่นี้ครับ
คือสามีฟังธรรม หนูก็เลยมีโอกาสได้ฟังธรรมกับสามีด้วยค่ะ และเวลามีปัญหามีทุกข์อะไร บางครั้งเขาจะคอยเอาคำสอนหลวงตามาสอนหนูอีกรอบอะค่ะ ก็รู้สึกดีค่ะหลวงตา
ดีแล้วสามีภรรยาเป็นธรรมด้วยกันทั้งคู่ดีดีดี ธรรมถึงใจใจถึงธรรมธรรมเป็นใจใจเป็นธรรมเนาะ
ค่ะ
ดีอย่าประมาทนะคงไม่ประมาทแล้วอย่างเงี้ยคง เดินหน้าเรื่อยหมุนก็หาสุญญตาเนาะเนี่ยธรรมจักรอะ
ค่ะ
หลังพระประธานเนี่ย จะหมุนก็หาสุญญตาเรื่อยเลยถ้าตกกระแสแล้ว
ค่ะ
จะประมาทนะ
ค่ะ
ทำความเพียรให้ต่อเนื่องจริงๆมีอะไรสงสัยไหมเปิดโอกาสถามเต็มที่มาไกลมาก
ถามว่า คือจริงๆหนู หาคำตอบให้กับชีวิตตัวเองค่ะว่า ทำยังไงจะพ้นทุกข์ เคยบอกสามีว่า ถ้า อายุมาก ช่วงเกษียณนะคะหลวงตา อยากจะบวช แต่สามีบอกว่าถ้าเธอบวชแล้วฉันจะอยู่กับใครจะอยู่ยังไง ค่ะ ก็เลย บอกว่าให้อยู่ด้วยกันแบบนี้แหละแล้วก็เป็นฆราวาสที่ปฏิบัติธรรม น่าจะดีกว่าที่จะทิ้งเข้าไปอะไรประมาณนี้ค่ะหลวงตา แต่ด้วยความที่ มีชีวิตครอบครัวที่ บางครั้งมันเจอความทุกข์ทางใจนะคะหลวงตา แล้วก็ ไม่มีทางออก ยิ่งไม่มีทางออกยิ่งฟังธรรมหนักกว่าเดิมค่ะหลวงตา พอฟังยิ่งฟังยิ่งมีความรู้สึกว่าอยาก ละทางโลก แม้กระทั่ง ไม่ทราบว่าผิดหรือเปล่านะคะหลวงตา เวลาหนูเจอทุกข์มากๆเลยอธิษฐานจิตว่า ถ้า คืออยากสิ้นภพสิ้นชาติอยากตัดภพตัดชาติ ยังไงก็ได้ให้หนูได้ปฏิบัติธรรมให้สิ้นภพสิ้นชาติให้โดยเร็วค่ะหลวงตา ก็เลย ช่วงที่มีทุกข์มากๆถึงขั้นได้อธิษฐานจิตบอกว่า ทุกข์ใดๆที่บังเกิดขึ้นในชาตินี้ ถ้าลูกไปทำ กรรมกับสิ่งไหนไว้ขอให้ลูกเจอ สิ่งเหล่านั้นให้ลูกได้ชดใช้ในชาตินี้ให้หมด แม้กระทั่งบุตรธิดาที่เกิดขึ้นหรือสามีที่เป็นคู่ครองของเรา ขอให้เป็นชาติสุดท้าย ที่เราได้เจอกัน สิ่งใดๆที่เกิดขึ้นณเวลานี้ช่วงที่ลูกมีชีวิตอยู่นี้ หากได้ทำ กรรมแก่ใครก็แล้วแต่ขอให้ มีโอกาสได้ชดใช้ให้หมด เจ้าค่ะหลวงตาหนูคิดอย่างนั้นไม่ทราบคิดผิดหรือเปล่าคะ
เนาะ ก็จะไปทำแล้วก็แผ่เมตตาทุกวัน
ค่ะ
เนาะบทแผ่เมตตาที่หลวงตา สอนให้แผ่เมตตาเนาะแผ่ทุกวัน
ค่ะ
ดีแล้วดีแล้ว ก็ชัดเจนดีนะใน ร่องรอยในจิตใจก็ชัดเจนดีร่องรอยในธรรมก็ชัดเจน ความทุกข์ทั้งหลายเนี่ย มันทำให้เราได้เข้าหาธรรมถ้าไม่เห็นทุกข์ไม่เห็นธรรม ผู้ใดไม่เห็นทุกข์ไม่เห็นธรรม ผู้ใดไม่เห็นธรรมไม่เห็นพุทธะ เห็นทุกข์จึงเห็นธรรมเห็นธรรมจึงเห็นพุทธะ ต้องเห็นทุกข์จะเห็นพุทธะได้ต้องเห็นทุกข์ พุทธะก็คือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานผู้รู้แจ้งผู้สิ้นยึดผู้สิ้นหลง ไม่ได้หมายถึงองค์พุทธเจ้าแต่หมายถึงพุทธะในใจเราที่รวมเป็นหนึ่งเดียวกับ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ นิพพานะปโยโหตุเดี๋ยวนี้ อันเนี้ย มันรวมที่ใจหมด นี่แหละก็เรียกว่าเห็นทุกข์เห็นธรรมเห็นธรรมเห็นพุทธะเห็นพุทธะเห็นธรรมะ เห็นนิพพานนั่นแหละ ก็ดีแล้ว
กราบขอบพระคุณหลวงตาเจ้าค่ะ
มีอะไรถามไหมสามีมีอะไรถามไหม
ไม่มีครับหลวงตา
สาธุ
สามีพูดมาเป็นปีแล้วค่ะหลวงตาอยากมากราบหลวงตา นานมากแล้วค่ะตั้งแต่อยู่ที่สถานปฏิบัติธรรมที่ปทุมอะค่ะ แล้วพอดี พอเขา ไม่ได้เข้าคอร์สปฏิบัติธรรมกับหลวงตาเขาบอกว่าสงสัยเขาไม่มีวาสนา ก็เลยได้เอาซีดีแล้วได้เอา ดูฟังธรรมจาก YouTube ของหลวงตานะคะ เป็นธรรมสอนเขาทุกวันนะคะหลวงตา บางคืนก็ไม่รู้วันรู้คืนค่ะหลวงตา ตีหนึ่งตีสองเวลาหนูตื่นมาหนูเห็นเขาฟังธรรมตลอดแต่ฟังแล้วเป็นฟังเสียงธรรมของหลวงตาค่ะ ยังนึกสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะแล้วเขาเอาเวลาไหนไปนอน หรือว่า ด้วยความศรัทธาที่เขา ศรัทธามากๆค่ะหลวงตา ก็เลยไม่รู้วันรู้คืน ตอนแรกหนูก็รู้สึกหงุดหงิดเหมือนกันนะคะว่า ทำไม คุณไม่แบ่งเวลาทำไมทุกครั้งที่เราเห็นคุณเขาจะฟังธรรมตลอดแม้กระทั่งเวลานอนยังติด หูฟังอยู่ค่ะหลวงตา แต่ตอนนี้หนูเข้าใจแล้วค่ะ สาธุค่ะ
สาธุสาธุ ดีมากดีมากสาธุสาธุ คนอื่นว่าไง
กราบนมัสการหลวงตาเจ้าค่ะ ก็ หลวงตาให้กลับไปพิจารณาความตายเจ้าค่ะ ก็
ตายยัง ไม่พิจารณาความตายตายยัง
ก็ทำไปเรื่อยๆค่ะหลวงตา ก็ฟังบัวกับฟ้าใสมีเคสแปลกๆอะไรเงี้ยเจ้าค่ะก็ ลองทำตามบ้างเจ้าค่ะแบบรถชนหรืออะไรก็ไปหารูปจริงๆมาจะได้สมจริงก็ เหมือน มันไปเข้าใจว่าจริงๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันคือ มันมีเงื่อนไขขึ้นมามันเลยบังทำทุกอย่างอย่างเช่นเงื่อนไขว่ามันต้องพิจารณาให้ได้ตลอดมันต้องลงแก่ใจ มันต้อง อย่างงู้นมันต้องอย่างนี้มันต้องดีอันนี้มันลงไปแล้วมันทำใหม่ไม่ได้อะไรอย่างนี้เจ้าค่ะแต่จริงๆแล้ว คือเงื่อนไขทุกอย่างมันคือสิ่งที่กิเลสมันสร้างขึ้นมาเจ้าค่ะ
ใช่ใช่รู้ทันและเก่งมาก
ก็คือบางเรื่องหนูก็ เคยทำมาแล้วแล้วก็รู้สึกว่ามันก็ลงแก่ใจไปแล้วอย่างเช่นอาการ32ทุกครั้งที่ดึงปอดดึงตับอะไรลงมามันก็เหมือนมีกิเลสมาหลอกว่า มันไม่ใช่ของเราแล้วเราก็เชื่อมันก็ไม่ใช่ของเราจริงๆแต่ว่าพอเทสกลับไปว่า ถ้าเรารู้ว่าเราเป็นมะเร็งระยะที่4เราจะเครียดไหมมันก็เครียดแสดงว่ามันยังไม่ลง <laughs> ก็คือยังไม่ได้วางกายได้ขนาดนั้นเจ้าค่ะ แล้วก็ ก็เลยคิดว่าที่พระพุทธเจ้าบอกว่ามันเหมือนเป็นกรรมฐาน40อะเจ้าค่ะหนึ่งในนั้นมันก็มีอานาปานสติแล้วหนึ่งในนั้นมันก็มีตัวพิจารณากายเหมือนกันแสดงว่ามันก็ไม่ได้แปลว่ามันจะต้องลงแก่ใจอะไรยังไงมันก็ เหมือนกับว่าตอนที่เราดูลมหายใจมันก็เราก็ไม่ได้อยากจะเจือกในธรรมเข้าใจธรรมอะไรมันก็แค่เป็นเครื่องอยู่สบายๆไปเรื่อยๆเท่านั้นเองอันนี้ที่หนูเข้าใจนะเจ้าค่ะ
อีกน่าจะ เข้าถึงธรรมชาติที่ไม่มีได้ เข้าใจเรื่องความมีกับความไม่มีได้อีก อิบ น่าจะเข้าใจเรื่องความมีความไม่มี พิจารณากายความตายก็พิจารณาอยู่ แต่ธรรมชาติ มีสองอย่างธรรมชาติของความมีเป็นสิ่งเกิดดับ กับธรรมชาติไม่มีอะไรเกิดดับ ธรรมชาติ ที่เป็นความมีมีอาการ มีสภาวะ มีกิริยา มีการกระดุกกระดิกยุกยิกไหวตัวกระเพื่อม อะไรก็ตามเป็นความมี ธรรมชาติของความมีเนี่ยย่อมเกิดดับอยู่เกิดดับในธรรมชาติที่ไม่มีอะไรเกิดดับเหมือนกับผ้าผืนเนี้ย เนี่ย ความว่างของอากาศเนี่ยเปรียบเหมือนเป็นความไม่มีเป็นความว่างของอากาศเนี่ยความว่างของอากาศเนี่ยเป็นพื้นนะเป็นพื้นอยู่ในใจเราเป็นความไม่มีอยู่ในใจเรานี่แน่ เป็นความไม่มีไม่ได้ว่ามีตัวจิตตัวใจเป็นห้องว่างนะคือเป็นความว่างเปล่าไปเลยไม่มีตัวจิตตัวใจเนี่ยเป็นพื้น เหมือนกับเป็นความว่างของธรรมชาติความว่างของอากาศเนี่ย แล้วก็มีอาการ มีกิริยามีอาการมีกระดุกกระดิกมียุกยิก มีปรุงแต่งอะไรก็ตามมีความคิดมีความปรุงแต่งมีความกระเพื่อมมีอารมณ์ มีความสงสัยมีความดิ้นรนมีความตึก ตรองอะไรก็ตามที่มันเป็นจากไม่มีแล้วมีขึ้นมาเหมือนผ้าผืนเนี้ยที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป มันเกิดขึ้นมาจากความไม่มีอะไรแล้วก็ดับหายไปในความไม่มีอะไรแล้วก็เกิดขึ้นใหม่ ดับไปในความไม่มันเกิดขึ้นมาจากความไม่มีอะไรแล้วดับไปในความไม่มีอะไร แต่ความไม่มีอะไรเนี่ยมันเป็นพื้นมันไม่เกิดไม่ดับ มันเป็นพื้นเลยมันเป็นพื้น เรียกว่าธรรมชาติเดิมธรรมชาติเดิมไม่ต้องเรียกว่าจิตว่าใจก็ได้เดี๋ยวพอไปเรียกว่าจิตว่าใจเดี๋ยวมันมีดวง หรือมันมีใจของเรามีจิตของเรามันไม่มีอะไรเลยเป็นความไม่มีอะไรเป็นพื้นเลย แล้วมันก็มีสังขารเนี่ย สังขารเนี่ยจิตสังขารปรุงแต่งเกิดขึ้นมาในความไม่มีอะไรแล้วก็ดับไป มันรู้อย่างเนี้ยเห็นอย่างเงี้ยรู้ด้วยใจเห็นด้วยใจ เมื่อว่าไอ้ความไม่มีอะไรอ่ะมันเป็นธาตุรู้ มันเลยรู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นแล้วดับไปในความไม่มีอะไรมีอะไรเกิดขึ้นแล้วดับไปในความไม่มีอะไรอีฟน่าจะเห็นตรงนี้ได้เลยอีฟ มันก็ไม่มีอะไรก็สังเกตดีๆเงียบๆไม่ใช่มีตัวเราไปสังเกตนะ อยู่เงียบๆแล้วก็จะรู้ว่า มันมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไปเป็นธรรมดาเขาเกิดเองดับเองเกิดเองดับเองเกิดเองดับเองอยู่ในความไม่เกิดไม่ดับ ไม่ต้องไปคอยตั้งเกตไม่ต้องไปคอยตั้งรู้ไม่ต้องคอยพยายามไปรู้ ได้แต่อยู่เงียบๆเดี๋ยวมันก็ มีความพยายามที่จะไปรู้เกิดขึ้นนะ แม้แต่ความพยายามไปรู้นี่ก็เป็นสิ่งเกิดดับนะ ตัวเราพยายามจะเข้าไปรู้จะเข้าไปสังเกตในปัจจุบันขณะก็เป็นสิ่งเกิดดับ เป็นเหมือนผ้าผืนนี้ที่เกิดขึ้นมาจากความไม่มีอะไรแล้วดับไป เกิดขึ้นมาจากความไม่มีอะไรแล้วก็ดับไปมีแค่นี้ ถ้าเห็นว่าตัวในทุกปัจจุบันขณะเนี่ยตัวเราที่ สังเกตตัวเราเริ่มสังเกตตัวเราเริ่มจงใจตั้งใจเจตนาพยายามที่จะดูจะรู้จะเห็นจะวิเคราะห์ดิ้นรนสงสัยไขว่คว้าพยายามยังไงก็ตามพยายามพยายามพยายาม ปรุงแต่งไงก็ตามที่มันออกมาจากตัวเราตัวเราตัวเราเนี่ย ตัวเราก็ไปดูตัวเราก็ไปเช็คตัวเราก็ไปตรวจไปสอบไปเช็คไปพยายามทำอะไรให้เป็นอะไรมันก็เป็นคือผ้าผืนนี้เกิดขึ้นมาทุกปัจจุบันขณะในความไม่มีอะไรก็เกิดแล้วก็ดับไปเกิดแล้วก็ดับไปเกิดแล้วก็ดับไปในความไม่มีอะไร ในใจเราเนี่ยมันเป็นความไม่มีอะไรไม่ใช่มีดวงใจแล้วเป็นห้องว่างเงี้ยไม่ใช่ไม่มีอะไรเลย เนี่ยคือพื้นของใจเป็นพื้นเดียวกันหมดกับพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกสรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ยพื้นเป็นความไม่มีอะไรเนี่ยเป็นพื้นเดียวกันหมดทั้งจักรวาล ไม่มีจิตของใครหรือใจของใครหรอกอันนี้ความพื้นเนี่ยคือความไม่มีอะไรอ่ะแล้วก็มีสังขารเกิดดับขึ้นมา เกิดขึ้นมาที่ในความไม่มีอะไรแล้วก็ดับไปในความไม่มีอะไรของใจ ไม่มีอะไรแค่เนี้ย มันรู้ออกมาจากใจรู้แก่ใจ รู้ได้ธรรมชาติของใจที่เป็นธาตุรู้นั่นแหละที่เป็นธรรมชาติไม่เกิดไม่ดับไม่ใช่เอาตัวเราเข้าไปชะโงกรู้เมื่อไหร่เอาตัวเราเข้าไปชะโงกดูชะโงกรู้เมื่อไหร่เนี่ยเข้าไปภายในใจเรามันก็เป็นสิ่งเกิดดับทันที ตัวเราที่เป็นผู้รู้ในทุกปัจจุบันขณะเนี่ยเป็นสิ่งเกิดดับถ้าเราเห็นว่าตัวเราทุกปัจจุบันขณะเนี่ยที่เข้าพยายามเป็นผู้ดูผู้รู้เนี่ยเป็นสิ่งเกิดดับซะแล้ว แล้วเลยตัวเราไปมันจะเป็นอะไร ถ้าเราเห็นว่าตัวเราทุกขณะปัจจุบันที่พยายามเข้าไปดูไปรู้อะไรเนี่ย มันเป็นสิ่งเกิดดับแล้วเลยตัวเราไปทุกปัจจุบันขณะมันจะเป็นอะไร มันก็เป็นความว่างเปล่าไปทั้งอนันตจักรวาลไม่มีอะไรเลยหาขอบเขตไม่ได้ ไม่ใช่เอาตัวเราไปรู้ความว่าง แต่ธรรมชาติของความไม่มีอะไรหรือธรรมชาติของความว่างมันรู้ว่ามีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นมาเป็นธรรมดาและดับไปเป็นธรรมดาคือเกิดดับอยู่ในธรรมชาติที่ไม่มีอะไร เข้าใจไหมเนี่ย
เข้าใจเจ้า
อีฟน่าจะเข้าใจตรงนี้ได้เลยแล้วมันก็เนี่ยอยู่เงียบๆเดี๋ยวมันก็จะเห็นได้เองว่ามันมีธรรมชาติมันเป็นอย่างนี้
ค่ะ ค่ะเจ้าค่ะ รับทราบ
อธิบายกลับมาสิอธิบายให้ชัดเจนดิ
ค่ะ ก็คือธรรมชาติ คือมัน ของที่เหมือนของพระพุทธเจ้าและที่มีทุกคนอ่ะมันคือความว่างที่ไม่ได้มีอะไรแล้ว มันจะมีสังขารตัวที่มัน เกิดดับขึ้นมา
สังขารนี่ก็ได้โยนเข้าเนี่ย มันจะได้ เสมือนจริงหน่อย นั่งโยนไปเถอะ โยนไปแล้วอย่ามือไปรับถ้ามือไปรับถ้าก็จับไปจับไปยึดมันก็เป็นทุกข์ ไม่มีผู้จับไม่มีผู้ไปยึดมันก็ไม่มีผู้ทุกข์ ปล่อยเขาเกิดเองดับเองอย่างนั้นเนี่ย ผ้าผืนเนี้ย ที่มันเกิดขึ้นแล้วดับไปเกิดขึ้นแล้วดับเกิดขึ้นเองแล้วดับไปเองเมื่อสิ้นเหตุปัจจัยก็คือชีวิตเนี่ย ที่ต้องดับไป ผ้าผืนเนี้ยก็คือชีวิตเนี่ย ถ้ายังมีชีวิตอยู่ก็เป็นสิ่งเกิดเองดับเองและที่สุด ก็ต้องดับไปเป็นธรรมดา ไม่มีอะไรเกิดดับอีก นั่นแหละคือชีวิต ชีวิตเป็นสิ่งเกิดดับ แล้วจะไปยึดถืออะไรนักหนา ชีวิตเป็นสิ่งเกิดดับแล้วจะยึดถืออะไร ไม่มีตัวตนของผู้ยึดถือ เพราะตัวตนของผู้ยึดถือเป็นสิ่งเกิดดับเหมือนผ้าผืนเนี่ย แล้วจะมีใครไปยึดถืออะไร ความตาย เข้ามาเยือนได้ทุกเวลาทุกวินาที ไม่มีรีรอไม่มีรอท่า ชีวิตก็เหมือนผ้าผืนนี้ที่เกิดขึ้นมาในอากาศแล้วก็ดับไปเกิดขึ้นมาในอากาศแล้วก็ดับไปและที่สุดก็ดับไป ไม่มีผ้าที่เกิดดับอีก ไม่มีผ้าที่เกิดดับอีกไปอนันตกาล ยังเป็นอมตะ วิญญาณดับไปเหมือนดังเปลวไฟสิ้นเชื้อ ใจเป็นความว่างเปล่าเหมือนดังอวกาศเหมือนความว่างธรรมชาติ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรปรากฏ ไม่มีรูปลักษณ์ไม่มีสัญลักษณ์ใดๆ ไม่มีมืดไม่มีสว่าง ไม่มีอาการใดๆเลย ไม่มีตัวจิตไม่มีตัวใจ ไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาไม่มีอะไร สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาของเราของเขามันเป็นแค่สังขารเกิดดับเป็นชีวิต ที่ต้องดำเนินไป และที่สุดก็ดับไปเหมือนเปลวไฟที่สิ้นเชื้อ ธรรมชาติความจริงก็มีแค่นี้ ทุกปัจจุบันขณะ ทุกปัจจุบันขณะก็มีแต่ สิ่งเกิดดับ เกิดดับอยู่ในธรรมชาติเดิมที่เรียกว่าจิตหรือใจ ที่เป็นธรรมชาติไม่มีอะไรเกิดดับ ก็เป็นอยู่เช่นนี้ตลอดไป ทุกปัจจุบันขณะในอดีตทุกปัจจุบันขณะในปัจจุบันทุกปัจจุบันขณะในอนาคต ก็มีแต่แค่นี้ สิ่งใดเกิดสิ่งนั้นย่อมดับ สิ่งใดไม่เกิดสิ่งนั้นไม่ดับ ธรรมชาติไม่เกิดไม่ดับเนี่ยเป็นพื้นเดิมแท้ของทุกสรรพสัตว์เป็นพื้นเดียวกันไม่แบ่งแยก ไม่แบ่งแยกของใครของมันเป็นพื้นเดียวกันหมดทั้งจักรวาล แต่ธรรมชาติที่เกิดดับเกิดดับนั่นแหละมันแบ่งแยกว่าของคนนั้นคนนี้อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนู้นอย่างนั้น อันนั้นเป็นสิ่งเกิดดับ ไม่มีใครต้องพยายามทำอะไรให้เป็นอะไร ไม่มีใครจะไปได้ไปเอาไปเป็นอะไร ไม่มีใครไม่ได้ ไม่มีใครไม่เป็นอะไร มีแต่เกิดดับทั้งนั้น มีแต่เกิดดับทั้งนั้น ไม่เห็นจะมีอะไรเลย มีแต่แค่นี้ พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ก็มาพบสัจธรรมความจริงนี้ เรามาตรัสสอนเหมือนกัน สัพเพสังขารานิจจา สัพเพสังขาราทุกขา สัพเพธัมมาอนัตตาสัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะ พุทธเจ้าทุกองค์มาสอนธรรมเดียวกันเพราะไป รู้แจ้งธรรมเดียวกัน ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นมาดาสิ่งทั้งหมดนั้นย่อมดับไปธรรมดา หรือสังขารเป็นอนิจจัง ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ธรรมทั้งที่เป็นสังขารและวิสังขาร ไม่ใช่ตัวตนของเราไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของของเรา อย่าหลงยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราเป็นตัวเราของของเรา พุทธเจ้าจึงตรัสกับโมคคราช โมคคราช กราบทูลถามเป็นพราหมณ์ เป็นลูกศิษย์พราหมณ์วลีถ้าจำไม่ผิดจะเป็นลูกศิษย์พราหมณ์วลีเป็นพราหมณ์ กราบทูลถามพุทธเจ้าว่าข้าพุทธเจ้า ชราภาพมากแล้ว กลัวว่าจะไม่ทัน ไม่ทันได้รู้แจ้งสัจธรรม ไม่ทันได้พ้นทุกข์ ขอพระองค์ได้โปรดเมตตาชี้แนะ ธรรมที่ ทำให้ข้าพุทธเจ้าที่จะสามารถบรรลุมรรคผลนิพพานได้ทัน แล้วก็แต่คำพูดที่แต่งมาเป็นคำถามมัน จำคำพูดตรงๆนี้ไม่ได้ แล้วเจ้าก็ตรัสว่า โมคคราช เหมือนว่าให้โมคคราชเนี่ยตั้งใจฟังให้ดี โมคคราช เธอจะมองดูโลกนี้ เป็นของว่างเปล่า โมคคราชเธอจะมองดูโลกนี้เป็นของว่างเปล่า มันว่างเปล่าจากแก่นสารสาระ ไม่มีอะไรเป็นแก่นสารสาระให้น่า ยึดมั่นถือมั่นได้ให้ยึดมั่นถือมั่นได้เลย โมคคราชเธอจะมองดูโลกนี้เป็นของว่างเปล่า ไม่มีสาระแก่นสารอะไรยึดมั่นถือมั่นได้เลย จงถอนความเห็นผิดที่หลงยึดมั่นถือมั่นเป็นเราเป็นตัวเราเป็นของของเราเสีย และมารทั้งหลายก็จะตามหาเธอไม่พบอีกต่อไป โมคคราชพิจารณาตามก็สิ้น ยึดมั่นถือมั่น ใดๆในโลกว่าบรรลุนิพพานทันที นั้นธรรมทั้งหมดมีแค่นี้เอง พระพุทธเจ้าก็มา ทุกองค์ก็ตรัสรู้ธรรมนี้แล้วก็มา บอกสอนธรรมนี้ แล้วเราจะเอาอะไร จะพยายามหนีออกจากอะไรพยายามจะไปเอาอะไร และพยายามจะทำอะไรให้เป็นอะไร เพราะไม่มีอะไรเลยที่ยึดมั่นถือมั่นได้ แม้ตัวเราผู้ยึดมั่นถือมั่นก็ไม่สามารถจะยึดมั่นถือมั่นตัวเราไว้ได้ แล้วเราหลงอยู่กับอะไรทุกวันเนี้ย
หลงกับสิ่งเกิดดับเจ้าค่ะ
สาธุ เห็นว่าเป็นสิ่งเกิดดับมันก็ไม่หลงแล้วเพราะผู้หลงก็เป็นสิ่งเกิดดับผู้พยายามยึดมั่นถือมั่นก็เป็นสิ่งเกิดดับ ความยึดมั่นถือมั่นก็เป็นสิ่งเกิดดับสิ่งใดที่ยึดมั่นถือมั่นได้ก็เป็นสิ่งเกิดดับ จึงมีแต่สิ่งเกิดดับทั้งนั้น แม้ผู้พยายามปล่อยวางก็ยังเป็นสิ่งเกิดดับเลย แล้วจะเหลืออะไร พิจารณาตรงนี้ให้มากๆไม่ต้องไปเว้นหาที่อื่นเลย
เจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ